คลาสนี้ครูนาจะมานำฝึกโยคะ sequence สั้นๆนะคะ ได้ยืดทุกส่วนเลย ช่วยบรรเทาอาการปวดหลังนะคะ แล้วก็ปวดเมื่อยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มพร้อมกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากนั่งในท่าทับส้นเท้านะคะ นิ้วโป้งเท้าแตะกันนะคะ เปิดเข่าออกกว้างๆค่ะ หายใจเข้ายืดหลังยืดอกขึ้น หายใจออกค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้านะคะ วางมือที่พื้นด้านหน้าแล้วเราค่อยๆคืบมือไปค่ะ คืบไปให้สุดเลยนะคะ แล้วลดลำตัวลดหน้าอกนะ ใครได้ก็วางหน้าผากลงมาเลย วางแขนนะคะ ลงไปสบายๆ หงายฝ่ามือไว้นะคะ จะได้เปิดหัวไหล่มากยิ่งขึ้นนะ เราจะใช้เวลาตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อปรับจูนร่างกาย ลมหายใจนะคะ และจิตใจเข้าด้วยกัน สำรวจความรู้สึกทั่วร่างกายนะคะ ว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง มีร่างกายส่วนไหนของเรานะคะ ที่รู้สึกตึงเกร็งอยู่นะคะ ให้เราค่อยๆผ่อนคลายออกไปทีละส่วนจนทั่วค่ะ สังเกตอารมณ์ความรู้สึกของเรา ตอนนี้เรารู้สึกยังไงนะคะ มีความสบายใจหรือความคับข้องใจนะคะ ให้เราปล่อยวางความคิดนะ ออกไว้นอกห้องนะคะ นำความรับรู้กลับเข้าสู่ภายใน สำรวจนะคะ ลมหายใจของเรา หายใจเข้านะคะ ให้รู้ว่าเราหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ก็รู้ว่าเราหายใจออก ผ่อนคลายสบายๆตรงนี้นะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ หายใจไปด้วยกันเนาะ สามรอบลมหายใจ หายใจเข้าครั้งต่อไปนะคะ ค่อยๆเงยหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกค่อยๆ คลายออกจากท่านะคะ เดินมือเข้ามายกลำตัวขึ้น ปรับเข่าเข้ามาขนานกัน ยกลำตัวขึ้นมาสุดลมหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะให้เรายกตัวขึ้นมายืนอยู่บนเข่าของเรานะ ค่ะให้เราเหยียดขาขวาออกไปด้านข้างกางขาขวาออกไปด้านข้างส้นเท้าขวาอยู่ในแนวเดียวกับเข่าซ้ายนิ้วเท้าขวาจะชี้ตรงไปด้านหน้าของเรานะหายใจเข้านะคะค่อยๆกางแขนไปทางด้านข้างวาดขึ้นไปเหนือศีรษะประกบฝ่ามือ หายใจออกค่อยๆลดมือลงพนมกลางอก แล้วลดลงนะคะมาข้างลำตัววาดขึ้นไปด้านข้างสูดลมหายใจเข้าวาดขึ้นไปเหนือศีรษะเลยประกบฝ่ามือไว้ หายใจออกค่ะค่อยๆลดลงพนมไว้กลางอกเลย แบ่งน้ำหนักนะคะที่เข่ากับเท้าเท่าๆกันนะคะไม่ทิ้งน้ำหนักไปข้างใดข้างหนึ่งเยอะนะคราวนี้กางแขนออกไปด้านข้างเลยค่ะหายใจเข้ายืดอกยืดหลัง หายใจออกค่ะลดมือขวาลงมาวาดแขนซ้ายขึ้นไปเหนือศีรษะ หายใจเข้าค่ะกลับมาตรงกลางกลางแขน หายใจออกค่ะเอียงตัวไปข้างซ้ายลดมือซ้ายลงมามือซ้ายอยู่ใต้ไหล่ซ้ายนะคะอยู่ในแนวเดียวกับเข่าซ้าย วาดแขนขวาขึ้นไปเหนือศีรษะ รู้สึกยืดตึงที่ลำตัวข้างขวา หายใจเข้าค่ะกลับมาตรงกลาง ยกตัวขึ้นมาเกร็งหน้าท้องนิดนึงกางแขนออกไป หายใจออกค่ะมือขวาลงมาวาดแขนซ้ายขึ้น หายใจเข้ากลับมาตรงกลางกางแขน หายใจออกค่ะลดมือซ้ายลงนะคะข้อมือซ้ายอยู่ใต้ไหล่ซ้ายเอื้อมมือขวาขึ้นไปเลย กดเท้าขวาลงไปส่งแรงยืดขึ้นไปจนถึงปลายมือขวาเลย ขออีกหนึ่งรอบแบบนี้นะคะหายใจเข้าค่ะกลับมาตรงกลาง หายใจออกมือขวาลงแขนซ้ายขึ้น ยืดลำตัวข้างซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกมือซ้ายลงมา เอื้อมแขนขวาขึ้นไป กดเท้าขวาเท้าขวาเราจะไม่ชี้ไปแบบนี้นะคะเราจะชี้ไปทางด้านหน้าของเรานะ ผลักสะโพกไปด้านหน้ายืดข้อสะโพกออกให้สุดนะ หายใจ ค่อยๆลดมือขวาลงมานะคะลดมือขวาลงมาตามองไปที่พื้น เราจะเอา มือนะคะกลับมาอยู่ใต้ไหล่ของเราเหมือนกับ Table Top เลยแต่ว่าเป็น Table Top ที่เรายืดขาออกไปหนึ่งข้างนะคะ จัด alignment ใหม่นะเข่าซ้ายกับส้นเท้าขวานะคะอยู่ในแนวเดียวกันนิ้วเท้าเราจะชี้ตรงไปด้านหน้าเราจะไม่ชี้ไปด้านข้างแบบนี้นะคะ นิ้วมือกางกว้างเลยนะคะ กระจายน้ำหนักทั่วทั้งฝ่ามือนะเราจะทำแคทคาวตรงนี้นะ หายใจเข้าค่ะ ยกก้นขึ้นหย่อนท้องลงยืดอกเงยหน้า หายใจออก เขมวท้องโก่งหลังเก็บคาง หายใจเข้าค่ะ หลังแอนแอนเป็น cow pose หายใจออกโก่งหลัง cat pose ก็อีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกก้นขึ้นหย่อนท้องลงยืดอก หายใจออกเขมวท้องโก่งหลังเก็บคางเข้ามา กลับมาตรงกลางหลังอยู่ในแนวธรรมชาตินะ เราจะเอื้อมมือขวาไปด้านหน้าให้สุดแขนโยกปลายนิ้วมือไว้เป็นรูปถ้วยเลยนะเราจะจิกนิ้วเท้าด้านหลังไว้เพื่อการทรงตัวที่มั่นคงนะมือซ้ายกดให้แน่นๆ งอข้อศอกซ้ายลดหน้าอกลงมา โยกไปทางขวาไปทางซ้าย ค่อยๆลดหน้าอกต่ำลง ต่ำลง รู้สึกยืดตึงที่ใต้ต้นแขนข้างขวานะคะ บริเวณใต้รักแร้ข้างขวา ใครทำได้นะ วางข้อศอกขวาลงมาเลย วางศีรษะด้านขวาลงมา รับรู้ถึงความรู้สึกยืดนะคะ ที่ต้นแขนข้างขวานะ ขึ้นมาถึงใต้รักแร้นะคะ แล้วก็ชายโครงข้างขวา หงายฝ่ามือขวาไว้ หายใจเข้า หายใจออกพับแขนเข้ามาเอามือมาจับที่สะบักข้างขวา หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะ รู้สึกตรงไหน กดเท้าขวาลงไปให้แน่นๆนะคะ และแอคทีฟขาขวาด้วยนะ ขมวท้องช่วยนิดนึง สะโพกนะคะ อยู่เหนือเข่า ค่อยๆลดมือลง ยกศีรษะขึ้นมานะคะ ลากมือกลับมาใต้ไหล่ กลับมาที่ Table Top กดมือขวาไว้ ยกมือซ้ายขึ้น หายใจเข้า เปิดอกซ้ายไหล่ซ้าย หายใจออก ลดมือซ้ายลงมา ลอดใต้แขนขวา สไลด์ไป วางไหล่ซ้าย วางศีรษะข้างซ้าย หายใจเข้ายกขึ้นมา เปิดแขนออกไป หายใจออก นะ เป็นท่า thread the needle นะคะ หายใจเข้า ชูแขนขึ้น เปิดอกเปิดไหล่ หายใจออก สไลด์ไป วางไหล่ข้างซ้ายลง วางแก้มข้างซ้ายลง เอื้อมมือขวาขึ้นไปด้านบนเหนือศีรษะให้สุดเลยนะ ขยับไปข้างซ้ายนิดนึง รู้สึกเปิดนะคะ ที่หัวไหล่ข้างขวา ไปข้างซ้ายเยอะๆ ยิ่งไปเยอะก็ ยิ่งยืดมากขึ้นเนาะ กดเท้าขวาลงไป เขม่าท้องนิดนึง หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย ค่อยๆคลายนะคะ ไต่มือกลับมา ยกศีรษะขึ้น วางศอกขวาลงก่อน แล้วลากแขนซ้ายกลับมา วางข้อศอกไว้ หายใจเข้า หายใจออกขยับศอกไปด้านหน้า ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะคะ ใครได้วางหน้าอกลง ใครได้วางคางลง ใครไม่ได้วางหน้าผากได้ รับรู้ถึงความรู้สึกยืดนะคะ หลังส่วนบนยืดเหยียดนะคะ กล้ามเนื้อทรวงอกด้านหน้าไหล่ด้านหน้านะคะ ยืดคลาย ขยับศอกเข้ามาใกล้ขึ้น ใกล้ตัวนะ ถอยสะโพกไปด้านหลัง เท้าอยู่ที่เดิมเลยนะ กดเท้าไว้ ถอยสะโพกลงไปหาส้นเท้าด้านหลัง ยืดแขนไปให้สุดอีกครั้งหนึ่ง หย่อนปลายนิ้วมือแล้วกดหน้าอกลง ดันมือไปด้านหน้า ดันสะโพกกลับไปด้านหลังนะคะ รู้สึกยืดนะคะ ที่ไหล่ ที่ใต้ขาขวา หายใจเข้าเงยหน้าขึ้นนะคะ หายใจออกยกสะโพกกลับมา วางมือกลับมานะ ใต้ไหล่อยู่ในท่าอัลโฟ ดึงเข่าขวา กลับมา ใต้ข้อสะโพกขวา เหยียดขาซ้ายออกไปนะคะ แล้วเดินมือกลับมายกตัวขึ้น ส้นเท้าซ้ายนะคะ อยู่ในแนวเดียวกับเข่าขวา นิ้วเท้าซ้ายชี้ตรงไปด้านหน้าเลย วางหลังเท้าราบลงไปข้างขวาเนาะ กางแขนขึ้นนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ลดมือลง อีกรอบหนึ่งนะ หายใจเข้าวาดแขนไปทางด้านข้างขึ้นไปเหนือศีรษะ หายใจออกค่ะ ลดมือซ้ายลงมา เอื้อมมือซ้ายขึ้นไปเหนือศีรษะเลย รู้สึกยืดที่ลำตัวข้างขวา เกร็งขาขวาไว้เราไม่กดน้ำหนักไปที่ข้อเข่านะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกลดมือขวาลงนะคะ มือขวาอยู่ใต้ไหล่ วาดแขนซ้ายขึ้นไปเหนือศีรษะ ดันสะโพกไปด้านหน้า หายใจเข้ากลับมาตรงกลางกลางแขน หายใจออกค่ะลดมือซ้ายลงที่ขาวาดแขนขวาขึ้น หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกลดมือขวาลง แขนซ้ายขึ้นไปเหนือศีรษะเลย อีกรอบหนึ่งค่ะหายใจเข้ายกขึ้นมากลางแขน หายใจออกมือซ้ายลงมายืดแขนขวาขึ้น รู้สึกตึงที่เอวข้างขวาลำตัวข้างขวา หายใจเข้า กลับมาตรงกลาง หายใจออก ยืดมือซ้ายขึ้นไป กดเท้าซ้ายไว้ ดันสะโพกไปด้านหน้านิดนึงรู้สึกยืดตึงตั้งแต่เท้าซ้ายขึ้นไปจนถึงปลายนิ้วมือซ้ายเลย ลดมือซ้ายลงตามมองพื้นนะคะค่อยๆเดินมือ กลับมาด้านหน้าของเราวางมือไว้ใต้หัวไหล่ อยู่ในท่า Table Top นะคะ ข้อมือสองข้างอยู่ใต้ไหล่เลยเข่าขวาอยู่ใต้สะโพกขวาขาซ้ายกางออกไปด้านข้าง แคทเข่าอีกสามรอบนะหายใจเข้าค่ะยกก้นขึ้นหย่อนท้องลงยืดอกเงยหน้า หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลัง หายใจเข้าค่ะหลังแอนแอน cow pose หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลัง cat pose หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นหย่อนหน้าท้องลงยืดอกไปด้านหน้า หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลัง กลับมาตรงกลางนะคะหลังตามแนวธรรมชาติเหยียดแขนซ้ายไปด้านหน้าโยงปลายนิ้วมือไว้ งอข้อศอกขวานะคะ ค่อยๆโยกไปทางซ้ายไปทางขวา แล้วค่อยๆลดหน้าอกต่ำลง มือขวานะคะสามารถขยับวางในตำแหน่งที่ถนัดได้ ค่อยๆเลื่อนอกซ้ายลงมาเลื่อน เหมือนกับว่าเราจะเอารักแร้ข้างซ้ายนะคะลงมาที่พื้นเลย วางแก้มข้างซ้ายลง รับรู้นะคะความรู้สึกยืดนะคะที่ใต้แขนซ้ายทั้งหมดเลย หงายฝ่ามือซ้ายไว้ หายใจเข้า หายใจออก ยกมือซ้ายขึ้นมาจับที่สะบักข้างซ้าย รู้สึกยืดที่ต้นแขนมากขึ้น กดเท้าซ้ายไว้นะคะรู้สึกยืดที่ใต้ขาซ้ายด้วย เขม่าท้องช่วยทรงตัวนิดนึง หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย ค่อยๆคลายนะคะ ลดมือลง ยกตัวขึ้นมา ลากมือกลับมาอยู่ใต้ไหล่ มือซ้ายกดพื้นไว้นะคะ ยกมือขวาขึ้นมาค่ะ ชูมือขวาขึ้นไป เปิดอกขวา เปิดไหล่ขวาขึ้นไป หายใจเข้า หายใจออก ลดมือขวาลงมาสไลด์ลอดใต้แขนซ้าย วางไหล่ขวา หายใจเข้ายกขึ้นมา เปิดอก เปิดไหล่ หายใจออก สอดเข้ามา หายใจเข้าค่ะ ยกขึ้นมา เปิดอก เปิดไหล่ หายใจออกสอดเข้าไปใต้แขนซ้ายวางไหล่ข้างขวา ศีรษะข้างขวาวางลง เอื้อมมือซ้ายขึ้นไปด้านบน ยืดไปให้สุด ขยับมาข้างขวานิดนึง เปิดอกซ้ายไหล่ซ้ายขึ้น ใครไหวมองขึ้นด้านบน รับรู้ถึงความรู้สึกนะคะ ของการหมุนของกระดูกสันหลังช่วงบน กดเท้าซ้ายไว้ด้วยนะคะ ไม่ตะแคงแบบนี้นะ กดขอบเท้าด้านนอกไว้ เกร็งหน้าท้องไว้นิดนึง ค่อยๆคลายนะคะ วางข้อศอกซ้ายลง ยกตัวขึ้นมา ลากแขนขวากลับมาวางข้อศอกไว้ เช็คตำแหน่งใหม่ สะโพกกลับมาอยู่เหนือเข่าไว้ หายใจเข้า หายใจออก เดินข้อศอกไปด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออก เดินข้อศอกไปด้านหน้า ลดหน้าอกลงมา ใครไหววางหน้าผากได้ ใครไหววางคาง รับรู้ถึงความรู้สึกนะของร่างกาย รู้สึกตรงไหน รับรู้ลมหายใจ ค่อยๆเดินศอกเข้ามานะคะ ตั้งนิ้วเท้าด้านหลังไว้ ถอยสะโพกไปหาส้นเท้า รู้สึกยืดนะคะที่ใต้ขาซ้าย ยืดแขนไปให้สุดโยงปลายนิ้วมือแล้วลดหน้าอกลง หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจ หายใจเข้าครั้งต่อไปเงยหน้าขึ้นนะคะ หายใจออกค่อยๆเดินมือกลับเข้ามา วางหลังเท้าขวา ลงนะคะ ถอย สะโพกกลับไป นั่งลงไป เหยียดขาขวาออก ขาสองข้างนะคะ กางออกไปกว้างมากที่สุดเท่าที่เราทำได้ หมุนต้นขาออก เข่าชี้ขึ้นด้านบน นิ้วเท้าชี้ขึ้นด้านบน เราจะยืดหลังล่างขึ้นนะคะ ไม่ให้หลังเป็นแบบนี้นะ หมุนสะโพกไปด้านหน้านิดนึง ยืดอกไปด้านหน้า ยืดหลังขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะ พับตัวไปด้านหน้า ยืดแนวหลังไว้ เราไม่งอหลังแบบนี้ ยืดหลัง แล้วยืดออกไปด้านหน้า พับตัวลงมาจากข้อพับสะโพกตรงนี้ พับลงมา ใครได้วางข้อศอกลง ใครไม่ได้อยู่ตรงนี้ ใครได้วางศอกลง พยายามให้นิ้วเท้าชี้ขึ้นไปด้านบน เฟกเท้าเข้ามา เราจะไม่ให้เท้าล้มเข้ามาด้านในนะ พยายามชี้ขึ้นไปด้านบน หายใจเข้า หายใจออก ใครไหวค่อยๆไป ให้ลึกขึ้น ลึกขึ้น ใครมีหมอนเอามาลองไว้ใต้ลำตัวตรงนี้ได้นะคะ support ไว้ ใครไปได้ก็ไปเลย ไปตามความสามารถของร่างกายนะคะ ไม่จำเป็นต้องวางได้จนถึงเหมือนคุณอานะคะ เอาที่ตัวเองทำได้เลย จะวางหน้าผาก จะวางคาง หรือจะเอามือรองกันแบบนี้ก็ได้นะคะ วางศีรษะข้างใดข้างหนึ่งลงไป หัวไหล่ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะ รู้สึกตรงไหน รับรู้ลมหายใจ หายใจเข้าต่อไปค่อยๆเงยหน้าขึ้น ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา เดินมือกลับเข้ามา ผ่อนคลาย พับ ขาซ้ายเข้ามาช่วยใช้มือนะ ช่วยประคองเข้ามาได้ พับเข้ามาไขว้กันไว้ นั่งไขว้ขาสบายๆ บิดตัวไปทางขวามือขวา มือซ้ายจับเข่าขวา มือขวาวางพื้นด้านหลังสะโพก หายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกค่ะ เปิดลำตัวไปข้างขวา หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย ค่อยๆกลับมาด้านหน้าหายใจเข้า หายใจออกไปข้างซ้ายมือขวาจับเข่าซ้ายมือซ้ายอยู่ที่พื้นด้านหลังเลยหายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกค่อยๆเปิดลำตัวไปข้างซ้าย ตามองข้ามไหล่ซ้ายไป กลับมาด้านหน้าค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆคลายออกจากท่านะคะหมุนไหล่นิดนึง หมุนไปด้านหน้าก่อนก็ได้ หมุนไป ข้าง ทิศทางละสามรอบนะคะใครหมุนไปด้านไหนก่อนก็หมุนกลับ หายใจเข้านะค่อยๆวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะประกบฝ่ามือ หายใจออกค่อยๆลดมือลงพนมกลางอก ค่อยๆลดมือลงวางไว้ที่หน้าขาสบายๆนะคะหลับตาลงสักครู่หนึ่ง นำความรับรู้กลับเข้าสู่ภายในร่างกายของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วสำรวจความรู้สึกของเราดูว่าตอนนี้นะคะหลังจากที่เราฝึกเสร็จแล้วนะกับก่อนฝึกเรารู้สึกแตกต่างกันอย่างไร สำรวจลมหายใจ ดึงลมหายใจให้ยาวๆให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะช้าๆเบาๆ กับพริบตาทีๆนะคะเป็นการปรับโฟกัสสายตาค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาฝึกด้วยกันมาแชร์พลังงานดีๆร่วมกันนะคะนำพลังงานดีๆนี้ติดตัวไปใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็ขอให้เพื่อนทุกคนปลอดภัยค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะอยากได้ต้องทำเองแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ